ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้ก็มาเรียนในรายวิชาสุขศึกษาและพลศึกษา เรื่องการเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะ เรามาดูหลักการเลือกซื้ออาหารกันก่อนนะคะ ให้คำนึงถึงหลัก 3 ป 3 ป คืออะไรนะคะ 1 ป ประโยชน์นะ 2 ป ปลอดภัย 3 ป ประหยัดนะคะ ประโยชน์คืออะไรนะคะ ประโยชน์ก็ อาหารที่เราเลือกซื้อเนี่ยมีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างไรนะคะ มีความปลอดภัยไหมนะคะ ปลอดสารพิษหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ราคานะคะ ต่อไปประโยชน์นะคะ หนึ่งเลยนะคะ เป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนะ มีสารอาหารครบถ้วน เป็นอาหารที่สดใหม่นะเราก็จะมีวิธีดูเนื้อหมูเนื้อไก่นะคะว่า เป็นยังไงนะคะ แล้วก็ทานได้ทุกเพศทุกวัย นะคะ ต่อไปปลอดภัยนะ ก็สดสะอาดปราศจากสารพิษหรือเชื้อโรค ผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะมีเครื่องหมายรับรองความปลอดภัย นะจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะคะหรือ กระทรวงสาธารณสุข 3ก็ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย นะคะ ต่อไปประหยัดนะคะ ราคาถูกนะคุ้มค่า แล้วก็ หาทานได้ง่ายตามฤดูกาล เช่นผักผลไม้นะคะถ้าเราทานตามฤดูกาลนะผลไม้ก็จะ ไม่ได้ใส่สารเคมีเยอะนะคะไม่ได้ใส่สารกระตุ้นนะคะก็ โตตามช่วงเวลาของมันนะคะ ต่อไปการเลือกซื้ออาหารนะคะ หนึ่งเลยการเลือกซื้อผักและผลไม้ ควรเลือกซื้อผักและผลไม้ตามฤดูกาลเพราะจะได้ราคาถูก นะคะ เลือกที่สดสะอาดและปลอดสารพิษ ต่อไปการเลือกซื้อเนื้อสัตว์ต่างๆเนื้อหมู เนี่ย ควรเลือกซื้อเนื้อหมูที่ ไม่มีกลิ่นเหม็น มีสีชมพู ไม่มีผังผืดติดตามเนื้อนะคะ มันจะมีเนื้อหมูที่เป็นแบบ คล้ำๆนะคะคล้ำๆ สีม่วงสีเขียวนะคะ แล้วก็ ควรเลือกซื้อที่แบบ สีชมพูนะคะสดใสแต่ไม่ใช่สีแดงเลยนะคะถ้าสีแดงก็อาจจะ ฉีดสารเร่งเนื้อแดงมานะคะ ต่อไปเนื้อวัว ควรเลือกซื้อเนื้อวัวที่ไม่มีกลิ่นเหม็น มีสีแดงสด ไม่ควรเลือกที่มีสีเขียว โอเคนะคะนี่ก็เป็นรูปนะเป็นรูปประกอบ ต่อไปเนื้อไก่ นะคะการเลือกซื้อเนื้อไก่นะคะนอกจากจะดูความสดแล้ว ต้องดูว่าเนื้อไก่เนี่ย เป็นไก่แก่หรือไก่อ่อน เพราะจะเหมาะกับการปรุงอาหารแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน ถ้าสังเกตไก่ทั้งตัวก็จะมีข้อสังเกตคือ ไก่แก่เนี่ย ปลายเล็บมนนะคะหนังใต้อุ้งเท้าเนี่ยจะหนาแข็ง นะเดือยจะยาว ลองสังเกตดูนะคะลองสังเกตดู ต่อไปไก่อ่อน เล็บจะแหลม หนัง ใต้อุ้งเท้าเนี่ยจะบาง เดือยจะสั้น ถ้าเป็น สาวก็จะ ไม่เห็นเดือยไก่ ที่สมบูรณ์ เนื้ออกจะหนาและนุ่ม ส่วนมากก็ชอบกินไก่อ่อนนะคะเนื้อไม่เหนียวนะคะเนื้อไม่เหนียว ต่อไปเนื้อเป็ด นะคะควรเลือกซื้อเนื้อเป็ดที่อ้วน และ ให้สังเกตดูว่าเนื้อเป็ดแก่หรือเป็ดอ่อนสังเกตจากปากและตีนเป็ด ถ้าปากและตีนเป็ดเป็นสีเหลืองแสดงว่าเป็นเป็ดอ่อน ถ้าเป็นเป็ดแก่ก็ตีนจะมี สีดำ เนื้อจะเหนียวและมีกลิ่นสาบ ลองไปสังเกตเนื้อเป็ดดูนะคะ ต่อไปการเลือกซื้อเนื้อปลานะคะควรเลือกซื้อเนื้อปลาที่ตาใส นะเกล็ดและหนังไม่ขุ่น เนื้อแน่นนะไม่มีกลิ่นเหม็น เหงือกสีสด ถ้าตาไม่ใสเนี่ยแสดงว่าปลาเนี่ยนานแล้วนะคะไม่สด นะคะ ต่อไป การเลือกซื้อกุ้ง นะคะควรเลือกซื้อกุ้งที่สดสะอาด หัวติด แหนง กับตัวไม่หลุดเขาเรียกว่าหัวกับตัวเนี่ยจะไม่หลุดออกจากกันนะและไม่มีกลิ่น ต่อไปข้าวแกง นะคะ ควรเลือกซื้อร้านที่ไม่มีแมลงวันตอมนะคะไม่มีกลิ่นเหม็นราคาประหยัดนะคะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปซื้อเราก็สังเกตก่อนว่า ร้านนั้นเนี่ยสะอาดไหมนะคะมีแมลงวันหรือเปล่า นะคะ ต่อไปผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋อง นะคะ การเลือกซื้อผลิตภัณฑ์อาหารกระป๋องเช่นปลากระป๋อง ผักกาดกระป๋อง ผลไม้กระป๋อง ควรเลือกซื้อกระป๋องที่ไม่มีรอยบุบ ไม่บวมไม่มีสนิม นะ แล้วก็บรรจุอย่างมิดชิด นะเราก็สังเกตดูว่ามีรอยแกะหรือเปล่านะคะมีรอยบุบไหมถ้ากระป๋องมีรอยบุบเนี่ยจะทำให้ กระป๋องนั้นเน่ยเป็นสนิมนะคะ แล้วก็อ่านฉลาก ระบุวันผลิตวันหมดอายุนะสถานที่ผลิตอย่างชัดเจนและมีการรับรองเครื่องหมายอย.นะคะก็นี่ตัวอย่างนะคะกับปลากระป๋องก็เครื่องหมายอย.จะอยู่ใต้ก้นนะคะใต้ก้นกระป๋อง ต่อไปนะคะผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มบรรจุขวด เช่นผลไม้กระป๋องน้ำอัดลมต่างๆนะคะการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เช่น น้ำดื่ม เกลือแร่ นม ก็ควรเลือกซื้อที่บรรจุ ผลิตภัณฑ์อย่างมิดชิดนะคะปิดฝาสนิทไม่มีรอยบุบ นะ ก่อนซื้อก็อ่านฉลากนะคะ ระบุวันผลิตวันหมดอายุนะ สถานที่ผลิตชัดเจนนะคะมีการรับรองเครื่องหมายจากอย.เช่นกัน นะคะ 6นะคะการเลือก ซื้อยา การเลือกซื้อยานะคะควรเลือกร้านขายยาที่มี ใบ ได้รับอนุญาตนะคะมีเภสัชกรประจำร้าน เวลาเราไปคลินิกเห็นไหมก็จะมีเภสัชนะคะถามว่าเราอาการเป็นยังไงนะคะ เขาก็จะจัดยามาให้เราตรงตามอาการ ต่อไปการบรรจุยานะคะภาชนะ ควรอยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่มีรอยฉีกขาด มีเอกสารกำกับยาครบถ้วน เขาก็จะมี แนะนำนะคำแนะนำว่าให้รับประทานวันละกี่เม็ดนะคะเช้ากลางวันเย็นหลังอาหารหรือก่อนอาหาร นะก็ ดูให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปนะคะมีฉลากบอกชื่อยานะคะบอกสรรพคุณนะ ระบุวันหมดอายุชัดเจน นะคะ มีชื่อ
ถ้า
นะมีชื่อ
คือมีชื่อเราอยู่บ้านหรือว่าอยู่บ้านใครพ่อหรือแม่แล้วก็พิมพ์ด้วยว่า
ของเรานะคะเวลาเราไป คลินิก นะคะ
พ่อแม่ทำงานที่ไหน
ต่อไปก็เป็นการ ฝึกอ่านฉลากยานะคะ เห็นไหม ก็รักษาทุกคนถูกรักษาถูกคนถูกโรคนะเพื่อความปลอดภัย ฉลากยาก็จะมีชื่อสกุล นะคะ มีชื่อยา มี วันผลิต วันหมดอายุ
ใส่ว่าจะใส่ เลขที่ของ ผู้ใหญ่เขาด้วยสองอันเลย ไม่ต้องเขียนชื่อผู้ปกครองนะไม่เป็นไรเขียนแค่ว่าพ่อหรือแม่พิมพ์ด้วย
นะคะ
ว่ามีพ่อแม่พิมพ์
ต่อไปก็ นะครูจะมีแบบฝึกหัด นะมาฝากนะให้นักเรียนเนี่ยเขียนคำถามนะคะแล้วก็ลอกโจทย์เขียนคำตอบลงไปในกระดาษ A4 หรือว่ากระดาษรายงาน คำถามก็มีอยู่3ข้อนะคะ1นะคะนักเรียนมีหลักในการเลือกซื้อเนื้อวัวอย่างไร เขียนคำตอบลงมา 2นักเรียนมีหลักในการเลือกซื้ออาหารกระป๋องอย่างไร 3นักเรียนไม่อ่านฉลากยาก่อนบริโภคจะมีผลเสียอย่างไรนะคะ ก็มีอยู่3ข้อนะเขียนในกระดาษ A4 หรือกระดาษรายงานนะคะวาดรูปตกแต่งให้สวยงามนะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะเราจะมาส่งกันในวันเปิดเทอมนะคะสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ